Energy เนี่ยเริ่มพูดถึงตัวกฎหมายคุมราคาน้ำมันนะครับประเด็นนี้ไม่ขอเกริ่นก่อนว่าไม่ใช่ประเด็นใหม่นะครับแต่ว่าเป็นประเด็นที่ยังไม่ได้มีข้อสรุปออกมาชัดเจนนะครับรัฐบาลอยู่ระหว่างการ ร่างกฎหมายอยู่นะครับก็เพราะฉะนั้นในระหว่างวันที่เราคุยกันเนี่ยไปจนถึงอีกเกือบหนึ่งปีข้างหน้าเนี่ยก็คงมีประเด็นนี้วนเวียนอยู่เราเลยขอมาเล่าจุดยืนก่อนว่าเรามองยังไงนะครับต่อตัวกฎหมายนะฮะ ก่อนก่อนที่จะไปเข้าสู่การเล่าเนี่ยขอไปที่หน้าถัดไปนะครับผมขอเกริ่น โครงสร้างให้ให้ฟังคร่าวๆก่อนว่า ตอนนี้เนี่ยราคาน้ำมันบ้านเราเนี่ยที่เราเห็นราคาหน้าปั๊มเนี่ยก่อนจะมาเป็นราคาหน้าปั๊มเนี่ยมันก็ไล่ขึ้นมาตั้งแต่ราคาหน้าโรงกลั่นหรือ ex refinery price นะครับ ที่ภาครัฐอ้างอิงอยู่ในปัจจุบันนี้ก็คืออิงตรงสิงคโปร์ spot price นะครับหรือ เอ็ม โอ พี เอส ตัวนี้นะครับต้องอธิบายก่อนว่าอันเนี้ย ไม่ใช่ราคาน้ำมัน ของโรงกลั่นสิงคโปร์แต่เป็นราคาน้ำมันที่ผู้ค้าขายน้ำมันในภูมิภาค เข้ามาเทรดกันที่ตลาดสิงคโปร์นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าเป็นราคาที่สะท้อนการแข่งขันในภูมิภาคนั่นแหละนะครับสิ่งที่ภาครัฐต้องการจะเปลี่ยนก็คือไม่อยากจะอิงตรงนี้แล้ว อยากจะมาใช้ระบบ cost plus ความหมายก็คือ ให้ไปดูที่ต้นทุน ของโรงกลั่นแต่ละคนเลยแล้วก็อยากจะคุมอัตรากำไรไม่ใช้คำว่าไม่อยากให้มีกำไรเกินควรซึ่งไอ้ตัวเลขคำว่าไม่อยากให้มีกำไรเกินควรเนี่ยยังไม่มีข้อสรุปว่าจะเป็นเท่าไหร่นะครับแต่พูดง่ายๆคือมีการคุม cap margin ไว้แล้วอันนี้คือข้อข้อข้อ concept แรกนะครับสำหรับคำว่า cost plus นะฮะ ต่อมาคืออีกประเด็นนึงก็คือต้องการจะให้ราคา retail price เนี่ย เป็นการปรับรายเดือน จากปัจจุบันที่ปรับรายวันนะครับโดยกลไก ที่จะใช้เนี่ยก็จะใช้ในเรื่องของ คลังน้ำมันยุทธศาสตร์ เพื่อ ช่วย support เอกชนในเรื่องของถ้าเกิดราคาน้ำมันดิบมันผันผวนขึ้นเอกชนบอกว่าฉันไม่ไหวอ่ะก็จะมีน้ำมันดิบตัวนี้มาช่วยนะครับ อีกกรณีหนึ่งก็คือต้องการจะทำให้กฎหมายเนี่ย กระทรวงพลังงานเนี่ยมีสิทธิ์ในการควบคุมภาษีสรรพสามิตน้ำมัน นะครับก็อันนี้คือตัวหลักการคร่าวๆที่ทางคุณพีรพันธ์จะมีการให้สื่อสัมภาษณ์อยู่เรื่อยๆนะฮะทีนี้จะมาเจาะว่าทำไมเราถึงมองว่าภาครัฐไม่น่าจะเลือก วิธีแทรกแซงโดยไปแทรกแซงเอกชนนะครับหลักการ cost plus เนี่ยอยากแบ่งเป็นสองส่วนส่วนแรกคือ cost plus บนอิงต้นทุน เฉลี่ยหรือพูดง่ายๆคือเอาต้นทุนของแต่ละโรงกลั่นมาแล้วเฉลี่ยเป็นค่ากลางเนี่ยถ้าใช้วิธีนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นว่าโรงกลั่น ที่ไม่ได้มีเชนยาวคือไม่ได้มีปิโตรเคมีอยู่ในเชนนะครับไม่ได้เป็นโรงกลั่นใหญ่เนี่ยมันจะสู้ไม่ได้ทันทีเลย นะครับจะถูกบังคับให้อัตรากำไรลดลงทันทีซึ่งตรงนี้เนี่ย
ครับ
เรามองว่าสุดท้ายมันจะทำให้เกิดสภาพว่าโรงกลั่นเหล่านั้นเนี่ยลดรันไป ถ้าถามว่า Impact แรงแค่ไหนผมให้ย้อนกลับไปดูประมาณไตรมาสสี่ปีสองพันยี่สิบสอง ที่ตอนนั้นมีปิดโรงกลั่นปิดซ่อมโรงกลั่นสองโรงพร้อมกัน ประเทศต้องเอาน้ำมันเข้า ต้นทุนแพง ตอนนั้นคนที่แบกคือผู้ที่นำเข้าน้ำมัน ตอนนั้นค่าการตลาดพังกันไปเลยนะครับ ก็เพราะฉะนั้นถ้าเป็นกรณีนี้มันจะกลายว่าพังทั้งโรงกลั่นพังทั้งสถานีบริการ เพราะว่าต้องไปนำเข้าน้ำมันแทนนะครับ แล้วคำว่านำเข้าน้ำมันสุดท้ายถ้าคนนำเข้ารับไม่ไหว ก็คือไม่มีใคร support ราคา ราคามันก็จะขึ้นด้วยราคาของภูมิภาคอยู่ดี สุดท้ายแล้วเรามองว่ามันน่าจะทำให้ราคาน้ำมันแพงขึ้นในระยะยาวมากกว่านะครับ เราเลยมองว่าประเด็นของการใช้ cost plus แบบเป็นต้นทุนเฉลี่ยเนี่ย น่าจะเป็นไปได้ยากในมุมมองของเรานะครับ ในอีกฝั่งหนึ่งถ้าไม่ใช้ต้นทุนเฉลี่ย ใช้ต้นทุนของแต่ละโรงกลั่นเลย นะครับ มันก็จะไปกระตุ้นอีกด้านหนึ่งว่า โรงกลั่นที่มีการพัฒนาตัวเองอยู่ตลอด มีการปรับ crude mix อยู่ตลอด ลงทุนพัฒนาศักยภาพโรงกลั่นอยู่ตลอด เขาก็จะไม่มีแรงจูงใจแล้ว เพราะเขาถูก fix margin นะครับ
อืม
ตรงนี้ก็จะทำให้สุดท้ายแล้ว มันก็กลายเป็นว่าต้นทุนน้ำมันบ้านเราก็จะแพงกว่าภูมิภาคอีก เพราะว่า efficiency ของโรงกลั่นมันสู้ภูมิภาคไม่ได้นะเราเลยมองว่าขาเนี้ย cost plus แบบกระจายตามต้นทุนโรงกลั่นเนี่ยเป็นไปได้มากกว่าแบบแรก แต่มันก็จะทำให้ราคาน้ำมันสูงขึ้นในระยะยาวอยู่ดี เลยมองว่า ก็ไม่น่าจะเกิดง่ายๆนะครับ ทีนี้มาสู่ว่าในขาของ เอส พี อาร์ บ้างนะครับ ในการคุมให้ราคาน้ำมันไม่ปรับไม่ปรับทุกวันเนี่ย เราประเมินนะครับว่า ต้องใช้พื้นที่เนี่ย ไม่ต่ำกว่าพันไร่นะครับ หรือใช้ต้นทุนเนี่ยไม่ต่ำกว่าแสนล้านนะถ้าลองแปลเข้ามาที่น้ำมันต่อลิตรเนี่ย มันจะเป็นต้นทุนเพิ่มประมาณสักแปดถึงสิบหกสตางค์แล้ว พูดง่ายๆคือทำตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย ก็ต้องรับภาระต้นทุนของ fixed cost แล้วนะ ยังไม่รวม operation cost นะครับ เอ่อแล้วก็กว่าจะสร้างได้ต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า สามถึงห้า ปี นอกจากทำ อี ไอ เอ หาพื้นที่ใช้เวลาในการก่อสร้าง เพราะฉะนั้นมันจะไม่ support ราคาน้ำมันที่แพงในปัจจุบันแน่นอนนะครับ ก็จะเหลือทางเลือกสุดท้าย คือใช้กลไกของภาครัฐนะครับ ในหน้าถัดไป นะครับ ผมโชว์ให้ดูว่าในราคาน้ำมันบ้านเราทุกวันนี้เนี่ย สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของราคาน้ำมันมันคือ tax แล้วก็กองทุนเชื้อเพลิง
ครับ
แค่ภาครัฐมาปรับตรงนี้ลงบาทหนึ่ง เอฟเฟกรายได้ของประเทศ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับรายรายได้ภาษีของภาครัฐ
อืม
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็จบแล้วนะเพราะฉะนั้นเลยมองว่ากลไกเนี้ย เป็นไปได้มากที่สุดในบรรดาทั้งหมดที่เราพูดมาแล้วเลยยังคงมุมมองในในเรื่องของจุดยืนว่าทำไมเรามองว่า มันมีโอกาสจะออกมาในรูปแบบที่ภาครัฐเนี่ยจะแค่ใช้เครื่องมือของตัวเองในการคุมราคาน้ำมันมากกว่านะครับ ก็นี่คือคือในส่วนของวิวต่อตัวกฎหมายนะในมุมมองที่เรามองว่าจะออกมา เพราะตอนนี้ยังต้องบอกเรียนว่ารายละเอียดมันยังไม่มีนะครับ ทีนี้ถ้ากลับมาที่ worst case ว่าสุดท้ายไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด ภาครัฐเลือกใช้ cost plus อยู่ดีนั่นแหละ มันก็จะกลายเป็นว่าเอาน้ำมันลงแค่บาทเดียวอะเอฟเฟกค่าการกลั่นสองเหรียญกว่า นะครับเอฟเฟกค่าการตลาดห้าสิบตังค์อันนี้แชร์กันครึ่งๆแล้วนะครับ กระทบกำไรมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะเห็นได้ว่า impact ต่อเอกชนมันสูงมากนะเรามองว่าถ้าเกิดกรณี worst case เนี่ย ก็โรงกลั่นกับสถานีบริการก็จะไม่น่าลงทุนแล้วเพราะว่า return ในอนาคตมันจะเปลี่ยนไปนะครับคุณถูก fix margin กำไรคุณลดลง คุณต้องแบก working cap เยอะขึ้นเพราะคุณต้องมานั่ง confirm cost กับภาครัฐระหว่าง confirm cost นี่ก็ต้อง แบกเงินทุนหมุนเวียนไปจนกว่าจะได้รับเงินชดเชยจากภาครัฐนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องของตัวกฎเกณฑ์นะครับพอถ้ารับความเสี่ยงได้เราก็มองว่าเป็นโอกาสซื้อสำหรับตัวโรงกลั่นและสถานีบริการตัว top pick ของพลังงานเราคือ เอฟ ซี อาร์ ซี ครับ